นะคะ มาดูช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวจากน้องๆชุมชนวัดดวงแขค่ะ ที่เดินทางมาที่ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ แล้วก็ไปพูดคุยกับคนปั่นจักรยาน สิ่งที่คนปั่นจักรยานสะท้อนให้กับพวกเขาฟังเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามจากนักข่าวพลเมือง กลุ่มเยาวชนวัดดวงแขกรุงเทพมหานครค่ะ
ซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบสี่ เป็นย่านเศรษฐกิจแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้คนพลุกพล่าน เช่นเดียวกับยานพาหนะที่แน่นขนัดอยู่บนถนนและจอดอยู่ริมทาง รวมไปถึงจักรยาน พาหนะที่ได้รับความนิยม เพราะสะดวกและประหยัด แต่ถนนเส้นนี้ก็ยังไม่มีความปลอดภัยพอสำหรับคนปั่นจักรยาน
แถวนี้มีคนปั่นจักรยานไหม มีมีมีเยอะเหมือนกันก็ปั่นอย่างนี้แหละไปทำงาน ไปเช้าเย็นกลับเหมือนกัน มีครั้งครั้งเดียวค่ะ เล่าให้ฟังได้ไหมคะ ก็ปั่นมาดีๆนั่นแหละมันทางโค้งอ่ะพอดีก็เขาเฉียวเฉียวก็เลยลง ไม่ไม่เป็นไม่เป็นค่ะแต่ไอ้ตะกร้านี่มันจะเหี่ยว ก็มีเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ
มีกั้นไม่ปลอดภัยหรอกค่ะ รถที่ บางครั้งรถมันก็วิ่งไวไวนะคะมันเขาเขาก็เห็นแก่ตัวเขาไม่เคยจอดให้เราเลย บางครั้งเราจอดอยู่บางครั้งก็บีบแตรไล่เราอีกเนี่ยบางครั้งบางครั้งฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะเห็นใจเราบ้างใช่ไหมเขาขี่จักรยานอย่างเงี้ย
แม้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักปั่นไม่ได้สร้างความเสียหายมากนัก แต่การมีทางสำหรับจักรยานก็ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงให้ทำทางสำหรับจักรยาน
ก็ดีอะค่ะ ก็ดี ก็ดีสำหรับขี่คนขี่จักรยาน ทางทางปั่นจักรยานไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีทางจักรยานเกิดขึ้นที่มีความคิดเห็น
ก็
ก็ดีนะสำหรับคนปั่นจักรยานมันก็จะปลอดภัยดี
อาจจะถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องหันมาตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนสำหรับคนปั่นจักรยานเหล่านี้